แต่เราไม่ทำอะไรผิดกฎหมาย นะใครมาจ้างกูก็ทำหมด นะครับใครปรึกษากูก็ให้คำแนะนำหมดแต่ตรงไปตรงมานะครับอันนี้ก็เรียนให้ทราบว่าพี่เดแม่งตรงไปตรงมาอยู่กับความจริง คดีต้นอ้อประธานเป็นหนึ่งก็ตอนนี้รวบรวมหลักฐานอยู่ หลังจากฝ่ายตรงข้ามแฉกันเสร็จแจ้งความดำเนินคดีกันครบเรียบร้อยถึงตอนนี้ก็เป็นถึงเวลาของต้นอ้อ นะครับก็ต้องใช้สิทธิ์ทางศาลไป นะก็หมายหัวไปแล้ว5 คนนะต้นอ้อนะเมื่อวานก็ยังคุยกับน้องเขาอยู่ นะใครมีปัญหาเกี่ยวคดีเด็กคดีสตรีนะ สมมุติว่ามีเด็กทรมานเด็ก ทำร้ายร่างกายเด็กสตรีนะแล้วก็อยากเป็นข่าวอยากดังหรือว่าอยากจะให้ต้นอ้อช่วยเหลืออะไรนี่ก็บอกพี่เดประสานงานให้ นะครับประสานงานต้นอ้อนะคดีเด็กเด็กถูกทำร้าย ถูกทรมาน ทำร้ายผู้หญิงอะไรต่างนะบอกมาเดี๋ยวพี่เดประสานงานส่งให้ต้นอ้อประธานเป็นหนึ่งไปจัดการหมด นะเข้าใจนะเพราะว่าผมกับต้นอ้อเนี่ยเหมือนพี่เหมือนน้อง เราดูแลทุกเรื่องโดยเฉพาะฝ่ายกฎหมายดูแลทุกเม็ด ทุกคดีอะไรแล้วแต่ที่ใครทำร้ายน้องต้นอ้อพี่เดรับจบ ทุกคนไม่ต้องห่วง นะ บอกน้องต้นอ้อแล้วทุกคดีทุกเรื่องพี่เดรับจบหมดไม่ว่าจะคดีอะไรแล้วแต่พี่เดรับจบ เราเป็นคนเอาพรรคเอาพวก ของผมเนี่ยเพื่อนผมน้องผมใครแล้วแต่นะแม่งจะทัวร์ลงเลยนะ พี่เด พร้อมออกไปปกป้องเลยทัวร์ลงแม่งให้ลงกูนี่แหละ นะผมเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนเอาเพื่อนเอาพ้อง นะครับไม่ว่าเขาจะเจ็บทัวร์ลงแค่ไหนกูก็จะออกหน้าออกตาไปดูแลนะแต่ก็ทำภายใต้กฎหมายทั้งนั้นเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวก็จะเริ่มปฏิบัติการ นะตามกฎหมายใครใส่ร้ายบิดเบือนก็ดำเนินการตามกฎหมายไปแล้วก็นะน้องต้นอ้อไม่ต้องห่วงครับ พี่เดรับจบ ทุกคดีดูแลให้หมด ชัดเจนนะ น้องจะไม่โดดเดี่ยวน้องก็เป็นอเวนเจอร์ไปปราบเชื่อมจิตเชื่อมกล้วยอะไรไป นะครับแล้วก็ใครมีคดีนะครับทรมานเด็กทำร้ายเด็กผู้หญิง แจ้งพี่เดมาพี่เดก็ประสานต้นอ้อต้นอ้อก็จะเข้าไปช่วย นะครับนะเพราะพี่เดก็ไม่ใช่พวกเก่งพวกคดีทรมานเด็กอะไรตบเด็กอะไรไม่มีนะเพราะนั้นเราก็จะประสานมือร่วมกันคนเรานะครับต้องมีพรรคมีพวกนกไร้ขนคนไร้เพื่อนยากจะขึ้นสูงจำไว้เลยนะเพราะพี่เดชัดเจน นะคดีหมอเกตพี่เดก็ช่วยเต็มที่ นะหมอเกตก็เหมือนน้องพี่คนหนึ่งอะแต่ถ้าเขาผิดเขาไปปลอมวิเกตมึงก็ติดคุกไปพี่เดก็ไม่เกี่ยว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเนี่ย ใจสั่งมา นะเมียการเมียเสกเดี๋ยวก็เนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ต้องไปพบเสกเดี๋ยวก็ต้องช่วยการเนี่ยเพราะอะไรใจสั่งมานะเราชัด นะใครเกลียดเราเราไม่ซีเรียสหรอกแต่เรามีเพื่อนมีฝูงมีพี่มีน้องและที่สำคัญนะครับก่อนจะจบรายการตอนนี้ 9:30 นแล้วเดี๋ยวผมต้องไปให้สัมภาษณ์เรื่องหมอเกตในช่อง PPTV นะครับผมอยากจะฝากนะครับอย่าคบเพื่อนที่หักหลังเพื่อน นะอย่าคบเพื่อนที่หักหลังเพื่อนใครก็แล้วแต่ที่หักหลังเพื่อนเนี่ย ถ้ามาคบกับเรามันก็จะหักหลังเหมือนเดิม จำไว้เลยนะอย่าคบคนที่หักหลังเพื่อน ผมจะพูดแม่งทุกวันเลยคนใครที่หักหลังเพื่อนอย่าคบ อันที่สองอย่าไปพบคนที่เสือกวันๆเนี่ยเที่ยวไปตรวจสอบคนนั้นคนนี้ นะตรวจสอบตัวเองบ้างว่าเป็นคนดีหรือไม่ดี นะครับผมเป็นคนที่ นะเอาพรรคเอาพวก นะใครเป็นพวกผมเป็น FC ทนายคลายทุกข์เนี่ย นะครับผมจะดูแลกลางปีกให้แม่งทัวร์ลงจนไม่มีที่จอดก็ไปซื้อลานจอดรถเพิ่มไม่เป็นไรอันนี้คือจุดแข็งของผมคือเอาพวกเอาพวกไม่เป็นกลางครับบางคนบอกว่าพี่เดชทำไมไม่เป็นกลางนะกูกลางดวงใจ FC เลย FC กูใครกลั่นแกล้งใครรังแกเราดูแลรับจบ นะไปออกทีวีช่องไหนเขาไม่เอาไม่ให้ออกมาพี่เดนี่ช่องกูเนี่ยแน่นอนเลยตังค์ไม่ต้องจ่ายมาเลยขอให้แม่งเป็นเรื่องจริงมีหลักฐานมานะตั้งกล้องเลยครับตั้งมือถือไลฟ์สดเลยครับนะมาพูดเลยกูจะโดนคดีหมิ่นประมาทดูหมิ่นติดคุกไม่เป็นไรช่างแม่งเดี๋ยวกูออกจากคุกมากูก็ไปไงไลฟ์สดต่อ นะชีวิตพี่เดแม่งอยู่แค่นี้ นะคนระยำคนจันไรอะไรอย่าไปยุ่ง นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับนะชัดเจนนะครับ